สวัสดีครับ พบกับผมทั่วไทยไปกับบิ๊กแอ๊ด นำความเป็นสิริมงคล โชคดี ร่ำรวยเฮงๆ สมความปรารถนา ทุกสิ่งทุกประการ วันนี้ ผมนำ พระผงเนื้อดิน หลวงพ่อปาน วัดบางนมโค พระนครศรีอยุธยา สุดยอด และเป็นสิริมงคลมากๆ ส่วนตัวแล้วผมชอบมากๆ ตั้งแต่เข้ามาสู่วงการพระเครื่อง บูชาพระแสวงหา พระ ต้องระลึกนึกถึง พระ ผงเนื้อดิน หลวงพ่อปาน วัดบางนมโค พระนครศรีอยุธยาตลอดเรื่อยมา นำมาฝากทุกท่าน ผมก็ใช้วิธีบูชา ระลึกนึกถึง ตั้งนะโมสามจบ ระลึกนึกถึงบูชาซึ่งคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ระลึกนึกถึงหลวงพ่อปาน ให้ท่านเมตตา ตามความปรารถนา เป็นสิริมงคล และศักดิ์สิทธิ์มีประสบการณ์มากมาย มาให้ทุกท่านได้ชมกัน และก็ต้องบอกว่าถ้าท่านไหนได้พบได้เจอได้เห็น ในรุ่นนี้หรือมีอยู่แล้วนะครับ เก็บสะสมบูชาติดตัว บูชาติดบ้านติดรถเป็นสิริมงคลโชคดี ท่านว่าไว้ แคล้วคลาดปลอดภัยมหานิยมมามากมาย อธิษฐานสิ่งหนึ่งสิ่งใดแล้วสำเร็จทุกประการถ้าท่านใดได้พบได้เห็นได้เจอนะครับ ผงพุทธคุณรุ่นนี้ต้องเก็บเป็นสิริมงคลเลยนะครับ รายการทั่วไทยไปกับบิ๊กแอ๊ดนะครับก็มานำมาให้ชมกันนะครับก็เป็นสิริมงคลกับตัวผมกับรายการกับทุกๆท่านด้วยนะครับ หรือถ้าหลายท่านนะครับเกิดมีประสบการณ์เกี่ยวกับ พระผงเนื้อดิน หลวงพ่อปาน วัดบางนมโค ที่ผมนำมาให้ชมกันนะครับก็สามารถเขียนมาโทรมาไลน์มานะครับคุยกันได้เป็นประสบการณ์ดีๆผมก็ขออนุญาตในการที่จะมาเล่าให้เพื่อนๆสมาชิกทุกท่าน ได้ฟังได้เป็นสิริมงคลต่อไปนะครับ ก็ขอบารมีพระผงพุทธคุณ ศักดิ์สิทธิ์ได้คุ้มครองทุกท่าน ให้โชคดีแคล้วคลาดปลอดภัย ให้สมมุ่งมา่ปรารถนาและเฮงๆรวยๆทุกท่านนะครับ และมีพระ ในรุ่นต่างๆในรุ่นอื่นๆ บิ๊กแอ๊ดก็จะมา นำให้ทุกท่านได้ชมกันในครั้งต่อไป นะครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการเป็นอย่างดีนะครับพูดผิดบ้าง อะไรบ้างก็ต้องขอโทษนะครับ วันนี้ ขอบคุณและสวัสดีครับ